สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาย้อมผมให้นายช่างใหญ่ สีช็อกโกแลตกลาง ย้อมเดือนละหลายเทื่ออยู่เด้อจ้าพี่น้อง เดือนละสามรอบ ฮะ เอา ทำไมมืดแท้
มันค่าไฟร้อนเท่าไหร่วะ
อะไร
เขาเปลี่ยน 50 บาทดิ
เปลี่ยนสีผม เปลี่ยนสีผมนายช่างใหญ่ ไปร้านเสริมสวยจะมืดปะ ไปตัดทรง ไปตัดทรง กินดีไหมเนี่ย กินดีเลย แต่ผมเจ้าบ่เป็นทรง ทรงอะไรก็ไม่รู้ ทรงอะไรก็ไม่รู้ ไหนสิ อะไรก็ให้แต่เจ๊เดือนทำให้ ไม่ทำเองเลย ทำเองไม่เป โอ้ยไปง่วมหลงเฮียบดหรือพอ
โอ้ยเหี่ยใส่เมียให้ดูบ่มีหยัง
มันเหี่ยหมดแล้วนั่น
เบิ่งมีบ่ตัวสิยัง
ฮะ ย้อมผม 20 นาทีจ้ะพี่น้องล้าง ถ้าเกินนั้นแล้วมันจะไม่สีจะไม่ติด ย้อม 20 นาที ใช่ไหมช่างใหญ่ อย่าให้เกินนี้ ถ้าเกินนี้มันไม่ติด สีคุณจะไม่ติด เดี๋ยวแม่ ช่างใหญ่อยากนอนแล้วจ้ะพี่น้อง ช่างใหญ่ง่วงนอนแล้ว
โอ้ย
ชืด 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 ชืด
ตั้งไปได้ไงนะ
โอ้ยก็ฉัน ถ้างั้นฉันจะมาฉาบปูนเหรอ
หนัก
ฉันทำงานช่างไม่ได้หรอก ต้องเป็นกรรมกร เรียบร้อย อีก 20 นาทีล้าง ของข่อยก็ย้อมไปแล้วจ้ะ
ได้เท่าไหร่วะ เปิดไฟ
ของเจ๊เดือนก็ย้อมเหมือนกัน
โอ๊ะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง
สาม
ฝากช่อง
สี่
ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ